สิ่งที่คนสำเร็จทุกคนให้คุณค่ามากที่สุดก็คือเวลาค่ะ คนสำเร็จทุกคนรู้ดีว่าเงินหาเท่าไหร่ก็หาได้ มีแต่เวลาเท่านั้นที่เราทุกคนไม่ว่าจะจนหรือว่ารวยมีเท่าๆกันก็คือ 1 วันมี 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คนสำเร็จตามหา มันคือความสำเร็จที่ทำได้และเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จต้องมีที่ปรึกษา วันนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จไม่ว่าจะบนโลกออฟไลน์หรือออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะยุคนี้นะ ในยุคที่ทุกคนเร็วมากนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ายุคปลาเร็วกินปลาช้านะ สิ่งเดียวเลยที่จะทำให้คุณสำเร็จโดดเด่นและแตกต่าง คือการที่คุณมีพี่เลี้ยง มี mentor มีคนที่เขาผ่านประสบการณ์ เขาทดลองมาแล้ว เขาล้มเหลวมาแล้ว จนเขาค้นพบวิธีที่ทำให้เขาสำเร็จได้ไวบนโลกออนไลน์นะคะ และนั่นนะคะก็คือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จต้องมี mentor ค่ะ วันนี้โค้ชยูริมีตัวอย่างของนักเรียน mentor นะคะ ที่เรียนมาก็เยอะนะแล้วก็ศึกษามาก็หลายศาสตร์นะคะ แต่ว่าทันทีที่พี่เขาได้เข้ามานะคะ เป็นนักเรียน mentor ของโค้ชยูรินะคะ เขาสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ทันทีภายในไม่เกิน 2 สัปดาห์ สามารถสร้างรายได้ได้ทันที ลองไปฟังเขากันดูค่ะ
Mentor โปรแกรมนี้ทำให้โค้ชออนได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีภายใน 2 อาทิตย์ รายได้หลักหมื่น และที่สำคัญโค้ชออนได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับลูก ได้ทำงานในสิ่งที่ตนเองรักได้เรียนและก็มีอิสรภาพในการเลือกสร้างชีวิตของตัวเอง อีกเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญโค้ชยูริได้ให้โค้ชออนสร้างแนวคิดวิธีคิดและวิธีการว่าฉันทำได้ฉันสำเร็จได้ และนี่คือสิ่งที่โค้ชออนได้ อีกมากมายที่โค้ชออนไม่สามารถพูดได้ในระยะเวลาสั้นๆ ขอบคุณโค้ชยูริมากๆนะคะ ขอบคุณ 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 ที่มอบโอกาสที่ให้โอกาสที่แบ่งปันโอกาส การคิดในแบบวิธีการของมหาเศรษฐี และทำให้โค้ชออนได้มีวันนี้ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และนั่นก็คือความสำเร็จนะคะของนักเรียน mentor ของโค้ชยูริเพียงแค่1คนนะคะโค้ชยูริมีความสำเร็จของนักเรียนหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นใน Mentor โปรแกรมก็ดีนะคะ หรือว่านักเรียนที่มา VIP Group Coaching ที่มาเจอตัวและได้โค้ชกับโค้ชยูริส่วนตัวนะคะ ตอนนี้นะนักเรียนออกไปสร้างรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนกันแบบง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการสำเร็จบนโลกออนไลน์ ไม่เพียงสำเร็จอย่างเดียว แต่คุณอยากสำเร็จไวแบบก้าวกระโดดได้ในโลกออนไลน์นะโค้ชยูริมี Mentor โปรแกรมค่ะ โปรแกรมที่โค้ชยูริจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะ จับมือคุณทำบนโลกออนไลน์นะคะ พาคุณไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆนะคะ เหมือนที่โค้ชยูริเคยทำมาค่ะ แล้ววันนี้นะคะโค้ชยูริมีโปรแกรม Mentor แบบ 1 เดือน ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะ และพิเศษมากๆนะคะ ราคาโปรแกรม Mentor 3 เดือนนะคะ จากราคาเต็ม 199,000 บาท ตอนนี้ถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ รับไปเลยค่ะ มูลค่า 99,999 บาททันทีนะคะ โค้ชยูริรับแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอยากดูแลอย่างใกล้ชิดและก็ทั่วถึงค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จไวสำเร็จแบบก้าวกระโดด มีของอยู่เยอะแต่ไม่รู้จะขุดมาใช้ยังไง ติดต่อทักมาได้เลยค่ะ ที่ Line แอดนะคะ @coachyuri แล้วเราเจอกันค่ะ โค้ชเชื่อว่าโค้ชจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน วันนี้โค้ชไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย